สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแชร์วิธีการใช้เครื่องนะคะ เครื่องตอกกระดุมแป๊บนะคะ ตัวที่ได้มานะคะก็จะมี ตัวเครื่องตอกนะคะ แล้วก็หัวเปลี่ยนขนาดค่ะ แต่ตัวที่ติดมากับเครื่องที่ซื้อมานะคะ มันจะใช้กับ เม็ดกระดุมนี่ค่ะ เม็ดกระดุมแป๊บนี้ ที่เขาแถมมานะคะ ในชุดนี้ราคาประมาณ 260 บาทนะคะ วิธีใช้นะคะ อันนี้นะคะเราจะทำสายคล้องนะคะ สายคล้องหน้ากากนะคะ สายที่ใช้เป็นริบบิ้นนะคะ เราจะลนปลายนิดหน่อย สายที่ใช้นะคะ ยาวประมาณ 70 เซนนะคะ แล้วแต่นะคะเราจะใช้กระดุมสีอะไร ในชุดอุปกรณ์ที่ซื้อมานะคะ กระดุมนี้เขาก็จะแถมมาให้นะคะ กระดุมที่เราจะใช้นะคะใน1ชุดนะคะ จะใช้กระดุม 4 เม็ดค่ะ 4 เม็ดแต่กระดุม 4 เม็ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ สังเกตดู จะมี มันไม่โฟกัส ตัวนี้นะคะ 1 เม็ด แล้วก็ ตัวนี้ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่มีตัวแหลมๆยื่นมาเราจะใช้2อันนะคะ แล้วแต่ขนาดนะคะว่า เราจะ ติดตัวกระดุม จะสูงหรือจะ ให้มันต่ำลงมานะคะ จะติดตรงบริเวณไหน อันดับแรกนะคะ พับค่ะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ ของเรา พับขึ้นมาประมาณ2เซนนะคะ จากนั้น เราจะใช้ตัวแหลมๆ แทงลงมาเลยนะ แทงทะลุผ่านนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ เอาตัวที่มีร่องนะคะขึ้นมาข้างบนนะคะ จากนั้นเราใช้เครื่องเลยค่ะ กดลงไปแรงๆนะคะ รุ่นนี้ต้องใช้มือกด เสร็จแล้วนะคะ เราจะ ให้ห่างจากตัวแรกนะคะ ประมาณ4เซน จากนั้นค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้ตัวที่แหลมๆนี่นะคะ แทงทะลุขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใช้เครื่องนะคะ กดลงไปแรงๆ เสร็จแล้วค่ะ 1ด้าน ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ชุดที่2นะคะ ใช้เหมือนกันค่ะ ใช้ตัวแหลมๆนะคะ 2ตัว ตัวนี้1ตัว แล้วก็ตัวนี้1ตัว 2ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นมาค่ะ ใช้ตัวแหลมๆนะคะ แทงขึ้นมา จากนั้นใช้ตัวนี้นะคะ เราจะเอาตัวไหนไว้ข้างบนไว้ข้างล่างก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นตัวนี้ไว้ข้างล่างนี่ก็ได้ เสร็จแล้วนะคะลอง ติดดูนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำแล้วมันไม่ติดกันนะคะกดเท่าไหร่ก็กดไม่ติดกันนะคะ เรา ลองบีบอีกรอบนึงนะคะ ลองบีบอีกรอบนึง กดลงไป แรงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันอาจจะ ลงไปไม่ลึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากนะคะวิธีทำสายคล้อง เสร็จแล้วค่ะ